สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งในช่องของ Xier Channel เนียวเนียวเนียวโอเค วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Set Reload นะพอดีว่าผมได้มีโอกาสไปคุยกับท่านเปแมวนะครับเอ่อหรือว่าตัวละครที่ให้ยืมของเรามา test วันนี้นะก็คือ Set Reload ผมก็มี Set Reload ของผมอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่มี op เนาะแต่ทีนี้ผมก็อยากสุ่ม op แต่ผมไม่รู้ว่า op อะไรแม่งดีที่สุดซึ่งคุณเปแมวคนนี้เนี่ยเขามี Set Reload ทั้ง ATK ที่เป็น ATK pure ๆเนาะ แล้วก็มีทั้ง Set Reload ที่เป็น ATK เปอร์เซ็นต์วันนี้เนี่ยเขาก็จะให้เรายืมของมา test แล้วเราก็จะ test ในส่วนที่เป็นเอ่อ Reload เดิมๆด้วยหรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้นะเพราะ Reload มันก็ไม่ได้บวก ATK นะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดอะนะเออก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าแต่ละอันเนี่ยพอยิงด้วย full buff แล้วแล้วก็ shield spell กับไม่ shield spell เนี่ย damage ต่างกันเท่าไหร่ด้วย Triangle Shot เนาะ โอเคเรามาดูตัวละครกับของสวมใส่ที่เราใช้ test กันแบบเร็วๆนิดนึงแล้วกันเนาะอันนี้ก็คือ status ของผมเนาะกับตัวละครนี้แล้วก็ใส่เป็นเสื้อบอสโจนเนาะมันจะบวก ATK เปอร์เซ็นต์แล้วก็เทงกุที่เป็น off status นะแล้วก็หมวกแลบบวกสิบสองนะแล้วก็ อ่ามันจะมีรองเท้าที่เป็นรองเท้าเทมเด็ก บวกสิบเนาะอันนี้ก็จะเหมือนของทั่วไปแหละเออแล้วก็มี Fairy มี No Limit เนาะที่เราจะใช้ test กันวันนี้น่าจะได้เห็นผลที่ชัดเจนขึ้นในเอ่อแล้วก็มี Shield Spell ด้วยนะที่เราจะ test กันอีกโอเคเราไปกันต่อเลย โอเคในส่วนของ Shadow เนี่ยผมจะถอดแค่สามชิ้นเนาะที่มันตรงกับ Reload พอดีส่วนชิ้นอื่นนะผมยังใส่ไว้เหมือนเดิมแล้วกันเนาะอ่าเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา test ด้วยเซต Reload ที่มันไม่บวกอะไรเลยเซตเดิมๆแล้วกันนะก็จะได้รู้ว่ายิงเท่าไหร่ด้วยนะก็ถือเป็นการ test แบบแบบว่าของที่มีอยู่เป็นเท่าไหร่แล้วถ้าใส่บวก ATK หรือบวก ATK เปอร์เซ็นต์เป็นเท่าไหร่อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยกับเซตธรรมดาเนาะเราจะยิงธรรมดากันก่อน Triangle Shot โอเคเดี๋ยวผมขอกดยา buff สักนิดนึงแล้วกันเนาะพวก Ultimate Cook แล้วก็ Power Power Booster แล้วก็ Ultimate Drink เนาะโอเคทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา <laughs> ลิ้นพันทีนี้เดี๋ยวเรามาลองลองเริ่มยิงกันเลยนะทุกคนอ่าเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นอ่าส่วนที่ยังไม่มี op เนาะอ่าเดี๋ยวผม recheck นิดนึงเพื่อความถูกต้องโอเค โอเคมาเริ่มยิงเลยยิงธรรมดาสองสองแปด สองสามหนึ่ง สองสองแปด สองสามหนึ่งโอเคน่าจะประมาณนี้นะสำหรับธรรมดาเดี๋ยวเราจะยิงให้ติดเอ่อ Hawkeye แล้วกันสองสองหก โอเค เดี๋ยวผมยิงให้ติด Hawkeye ก่อน อ่าฮะถ้า Hawkeye เนี่ย สองแปดเก้าป่ะสองเก้าศูนย์ สองเก้าสอง สองแปดเก้าถึงสองเก้าสองสำหรับ Hawkeye ทีนี้เดี๋ยวเราลองมายิงให้มันติด No Limit ดูนะทุกคนว่า Damage มันจะเป็นเท่าไหร่เนาะแต่ว่าผมจะไม่เอาให้มันติด Hawkeye นะในคลิปเนี้ยจะเอาแค่ No Limit เปล่าๆแล้วกันเดี๋ยวผมขอยิงนิดนึงอ่ะติดละ ห้าสี่สี่นะ โอ้ยห้าสามสาม ห้าสี่ ห้าสามสามถึงห้าสี่สี่แล้วกันเนาะน่าจะประมาณนี้ โอเคถัดมาเราไปกันแบบเร็วๆเราจะไป test กันที่ Shadow Reload ที่มี Attack เพียวๆเนาะ ก็จะมีสิบห้า สิบสี่ สิบสามมั้งเออสามค่านี้แหละรวมกันเป็นเท่าไหร่ทุกคนคิดเลขเร็ว โอ้โหบวกประมาณสี่สิบสอง ATK เนาะอ่ะเดี๋ยวผมไล่เช็คก่อนนิดนึงนะเสื้อบวกสิบสี่นะสำหรับเอ่อสำหรับ ATK สำหรับส่วนเสื้อเนาะแล้วก็ในส่วนโล่เนี่ยก็จะเป็นบวกสิบห้า แล้วก็รองเท้าเนี่ยจะเป็นบวกสิบสามเนาะเท่ากับว่าเราได้ ATK มาสี่สิบสองแบบเน้นๆเลยนะเออโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปลองยิง Triangle Shot ดูว่าได้เท่าไหร่ อ่าสองสามเจ็ด สองสี่ศูนย์นะทุกคนสองสี่หนึ่ง สองสามสี่ถึงสองสี่หนึ่งนะเท่าที่ผมดูโอเค โอเคทีนี้เราลองมายิงให้ติด Hawkeye กันหน่อย ปั๊บติดไหมโอเคติดแล้ว สามศูนย์หนึ่งเนาะสองเก้าแปด สามศูนย์สอง สองเก้าแปดถึงสามศูนย์สองทุกคนน่าจะประมาณนี้นะเป็นค่าเฉลี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้อีกทีหนึ่งนะ แล้วทีนี้เรายิงให้ติด no limit ไปเลย โอเคห้าหกสามนะห้าหกศูนย์ ห้าห้าเจ็ด น่าจะประมาณห้าห้าเจ็ดถึงห้าหกสามนะสำหรับ no limit ถัดมาเราไปดูในส่วนของ reload Set reload ที่บวกเป็น ATK เปอร์เซ็นต์กันซึ่ง ATK เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันบวกสามชิ้นชิ้นละสามเนาะก็เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ATK จาก Set Reload นี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage อาจจะแตกต่างกันเท่าไหร่เนาะอันนี้ในกรณีที่เรายังไม่ buff Shield Spell แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป test แบบ buff Shield Spell กัน โอเคจากที่ดู damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองสามหกถึงสองสี่สองเนาะในกรณีที่เราแบบยังยิง Triangle Shot ธรรมดาไม่ติด Hawkeye หรือ No Limit โอเคเดี๋ยวเราลองมายิงให้ติด Hawkeye กันว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่เนาะ อ่ามันอยู่ที่สามศูนย์สี่ สอง สองเก้าแปดเนาะถึงสามศูนย์ห้าประมาณนี้ผมว่าเฉลี่ยมันนะมันน่าจะประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับ Hawkeye ราวๆสองเก้าแปดถึงสามศูนย์ห้าเนาะ ทีนี้เนี่ยเรามายิงให้ติด No Limit กันโอเคติดแล้วห้าหกแปด ห้าหกห้า ห้าหกหนึ่ง ห้าหกห้าโอเคน่าจะอยู่ประมาณนี้นะสำหรับ No Limit ก็คือ ห้าหกห้าเนาะสูงสุดที่ทำได้ โอเคทุกคนเรามาถึงครึ่งทางแล้วต่อไปเราจะเป็น test damage ด้วยการที่กด Shield Spell นะผมคาดหวังว่า damage ที่เรากด Shield Spell แล้วว่า ATK เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เอ่อ Shield Spell เนี่ยจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่เนาะ โอเคขอผม buff ให้ติดก่อนโอเคติดละ Attack ของผมเนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่ Attack หลังจะอยู่ที่เก้าหนึ่งสามเนาะทุกคนเดี๋ยวเราใส่เอ่อ Shadow Reload ของเราที่ยังไม่บวกอะไรมายิงก่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมเช็คเพื่อความชัวร์ อ่ะเดี๋ยวเราลองมายิงกันเลยว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่สำหรับ ATK ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ อ่าเอาให้อ่ะฮะสองหกสี่ สองห้าเก้า สองห้าแปดโอเคผมคิดว่า damage น่าจะอยู่ที่สองห้าแปดถึงสองหกสี่แหละจากที่ลองยิงดูสักพักหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือเริ่มต้นนะเดี๋ยวเราจะไปใส่เป็น เอ่อให้มันติด Hawkeye กับ No Limit ก่อนละกันเดี๋ยวผมขออนุญาตยิงให้ติดกัน โอเค Hawkeye เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณอ่ะโอเคโอ้ยรัวเกิน สามสองสามนะทุกคนสามหนึ่งแปดถึงสามสองห้าประมาณนี้นะสำหรับ Hawkeye ที่เราแบบเป็น เอ ที ที่ที่เป็นปกติเนาะ โอเคทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของ No Limit แล้วก็ Shield Spell นะ โอเคติดแล้วหกหนึ่งศูนย์ หกศูนย์ห้า หกหนึ่งหนึ่งน่าจะประมาณหกศูนย์ห้าถึงหกหนึ่งหนึ่งนะอันนี้ damage แบบพอมี No Limit เอ้ยพอมี Shield Spell แล้วเนี่ย damage น่าจะต่างกันแบบโห หกเจ็ดหมื่นอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตารางสรุปแล้วก็พูดคุยท้ายคลิปได้นะแต่เดี๋ยวผมจะยิงเก็บเป็น record ไว้ก่อนละกันนะว่าวิธีการ test ของเราเป็นอะไรยังไง โอเค ทุกคนถัดมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เอ่อ Reload เอ ที เค เนาะ อันนี้ก็คือ เอ ที เค รวมประมาณ สี่สิบสอง นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าค่าเฉลี่ย ระหว่าง เอ ที เค ธรรมดากับ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเริ่มเห็นความต่างหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอยิงเก็บข้อมูลก่อนละกัน โอเค ถ้ายิงด้วยหลังจากที่เรา buff Shield Spell แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ สองหกหกถึงสองเจ็ดสาม เนาะ น่าจะประมาณนี้ โอเค ติด No Limit พอดีก็จะเป็น หกสองห้าถึงหกสามเจ็ด นะ เดี๋ยวผมขอจดไว้ก่อน หกสองห้าถึงหกสามเจ็ด สำหรับ No Limit นะ โอเค สำหรับ Hawkeye เนี่ยก็จะอยู่ที่เอ่อสามสามสอง สามสามหนึ่ง นะ สามสองแปด ถึง สามสามสอง เนาะทุกคนสำหรับ Hawkeye โอเค ถัดมา test สุดท้ายแล้วก็คือเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เนาะ เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมคาดหวังว่า damage อะส่วนใหญ่ที่ผ่านมามันจะเฉลี่ยต่างกันประมาณ หมื่น สองหมื่น เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมันจะยิ่งเยอะขึ้นไปหรือเปล่า อ่ะยิงธรรมดาก่อน น่าจะอยู่ที่ สองเจ็ดหนึ่งถึงสองเจ็ดหก เนาะ เฉลี่ยอยู่ประมาณนี้ สองเจ็ดหนึ่งถึงสองเจ็ดเจ็ด โอเค ทีนี้เรามายิงให้ติด Hawkeye กันหน่อย โอเค อ่าติดละ สามสามสอง สามสามสาม นะ สามสามสอง แล้วก็ สามสามแปด ผมคิดว่าเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้แหละ สามสามสองถึงสามสามแปด เนาะสำหรับเวลาที่เราติด Hawkeye แล้วก็ Attack ที่เพิ่มขึ้นนะสำหรับ Attack เปอร์เซ็นต์ด้วยสำหรับ Set Reload โอเค ทีนี้ Set เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เนี่ยเวลาติด No Limit อ่ะจะอยู่ที่ หกสามสาม หกสามแปด เนาะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรา test กัน test กันอีกครั้งนะเพื่อความชัวร์ของข้อมูลนะ หกสามสี่ ถึง หกสี่หนึ่ง เนาะน่าจะเป็นเฉลี่ยประมาณนี้สำหรับ No Limit โอเค เรามาสรุปกันท้ายคลิป อันนี้ก็คือตารางที่เราเก็บข้อมูลมาทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ต้นเนาะ โอ้โห ดูเหนื่อยไหม ยิงกันหลายชุดเหลือเกิน ฝากกดไลค์กด sub หน่อยแล้วกันนะทุกคน โอเค ตารางบนเนี่ยมันเป็นตารางสีเขียวนะ ที่เอาไว้ดูเวลาที่เราไม่กด Shield Spell เนาะ ส่วนตารางล่างอ่ะเป็นตารางที่กด buff เหมือนกัน แต่ว่าจะกด buff ที่เป็น Shield Spell ด้วย เพราะฉะนั้น เอ ที เค ข้างล่างอ่ะจะเยอะกว่าข้างบนเนาะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึง damage ความต่างเนี่ยผมต้องออกตัวก่อนว่าของสวมใส่กับ status ตัวละครของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่านี่เป็นผล test ที่ผมได้จากตัวละครของผมแล้วก็ของที่ผมมีอยู่แล้วกันนะ ทีเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าตารางบนน่ะ damage เอ ที เค เปอร์เซ็นต์กับตรงๆอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยเฉือน มันอาจจะแบบเฉือนๆกันนิดเดียวอ่ะแบบไม่ค่อยเห็นผลต่าง แต่พอเป็นตารางล่างที่มี เอ ที เค ที่ค่อนข้างสูงอ่ะ ความห่างอาจจะเริ่มเห็นกันชัดและระดับถ้ายิงธรรมดาก็จะห่างกันประมาณหมื่นหนึ่งเนาะทั้งทั้งที่ถ้าเป็น เอ ที เค ที่ยังไม่ Shield Spell อ่ะมันจะต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะแทบจะแบบแยกไม่ออกเลยอ่ะเออแต่พอเป็น เอ ที เค สูงๆอ่ะก็เริ่มแยกออกแล้วว่า damage มันต่างกันจริงๆ โอเค พอรู้แบบนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะเอาไปต่อยอดคิดกันเองไปประยุกต์กันเองได้แล้วแหละว่าว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนเนาะสุดท้ายแล้วเราต้องขอบคุณเอ่อคนที่ให้เรายืมของมานะก็คือคุณเปแมวนะแห่งขวาพรซิตี้แล้วกันนะ <laughs> ผมไปตั้งฉายาให้นะอย่าอย่าโกรธกัน แล้วก็เออฝากกดไลค์กดติดตามช่องหน่อยแล้วกันเนาะตอนเนี้ยก็ผมก็ทำคอนเทนต์ส่งจนครบคลิปแล้วแหละแล้วก็ยังทำออกมาเรื่อยๆนะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะเวลาต้องตัดสินใจเลือกซื้อของอะไรเนาะเพราะว่ามันก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงเนาะหลายๆชิ้นโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับทุกคนเจอกัน